มดดำถามเดือดซาร่าเอาเงินสามีเก่าไปเลี้ยงสามีใหม่ ผู้ชายหนีจริงไหม ทำไมอันฟอลโล่จากกรณีซาร่าคาซิงกินีไปออกรายการคุยแซบโชว์พร้อมทุกประเด็นที่ชาวเน็ตสงสัยมาตลอดถึงเรื่องท้องลูกคนที่2โดยเธอเนี่ยบอกว่าเพิ่งคลอดลูกคนที่2ได้2เดือน ตั้งชื่อว่าน้องเอมิลี่ โดยพ่อของเด็กก็คือวาดิมอายุ 20 ปีนายแบบหนุ่มยูเครน ซึ่งทั้งสองเนี่ยยังไม่ได้เลิกกันอย่างที่เป็นข่าวกันออกมาก่อนหน้านี้ นอกจากนี้ยังโชว์แชทที่ทั้งสองเพิ่งคุยกัน และภาพวิดีโอคอลคุยระหว่างวาดิมคุยกับน้องเอมิลี่ มดดำคชาภาเผยขณะทำรายการแฉเดือดเลยอ่านข่าวดัง พร้อมบอกว่าคนใกล้ตัวและผู้จัดการดาราอย่างปาล์มผู้จัดการของเจษฎ์พิพัฒน์ชอบมาเล่าให้ตัวเองฟังว่า มาบอกว่าคุณแม่ผู้ชายเขาแจ้วหนีไปแล้ว ผู้ชายรู้ว่าท้องแล้วเขาเลยแจวหนีเลย วันนี้พิธีกรคุยแซบโชว์ถามซอฟไปหน่อยเขาคิดว่าที่ไม่มารายการแฉ เพราะถ้ามาแฉจะมีคำถามว่าหนูเอาเงินผัวเก่าไปเลี้ยงผัวใหม่หรือเปล่าลูก ท้องแล้วผู้ชายเขาหนีจริงหรือเปล่าลูก ฉันจะมาถามซอฟๆของฉันแบบนี้ โดยมดดำฝากบอกส้มเจ้าของรายการคุยแซบโชว์วันหลังถ้าไม่มีปัญญาเลือกพิธีกรแซบๆกูไปทำให้เองก็ได้ มดดำเผยว่าที่ซาร่าบอกว่ายังรักกันดีกับวาดิม แต่มีข้อมูลพอซาร่าท้อง ผู้ชายก็หนีแจ้วไปเลย พร้อมตั้งข้อสังเกตว่าคนจะแต่งงานกันผู้ชายจะอันฟอลโล่กันหรอ พร้อมบอกถึงปมผู้ชายเนี่ยขอตรวจ DNA เพราะช่วงนั้นมีข่าวว่าซาร่าคบกับคริสเตียน แฟนก่อนหน้านั้นอยู่ โดยวาดิมเนี่ยอายุอ่อนกว่าซาร่าถึง 13 ปีด้วย มีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารอัปเดตกัน